มาอยู่กันที่ Triton Poker Series Monte-Carlo สองพันยี่สิบสี่ ครับผม เป็นการ heads up กันระหว่างคุณแพทริกกับคุณลุงวลาดิเมียร์ครับ นี่ครับ คุณแพทริกเริ่ม action ก่อนถือแจ็คเก้า offsuit เลือกที่จะ call เข้าไปครับ คุณลุงวลาดิเมียร์เนี่ยถือ สิบแปด offsuit ครับ เลือกที่จะเช็คครับผม และ flop ตกออกมาเป็น เจ็ด เก้า สี่ ครับทำให้คุณแพทริกเนี่ยติด top pair ไปเลยครับ แต่คุณลุงวลาดิเมียร์ตรงนี้ก็มีลุ้นนะ มีลุ้น open end ครับผม นี่ครับคุณลุงเลือกที่จะ donk ออกมาเลยครับที่หนึ่งล้านห้าแสนครับผม ตรงนี้คุณแพทริกก็ต้อง call อยู่แล้วนะครับผมว่าติด top pair มาแบบนี้เผลอๆ raise กลับให้ด้วยครับ นี่ครับผม action คุณแพทริกเลือกที่จะแค่ call เข้าไปครับตรงนี้ และ turn ตกออกมาเป็น หก ครับ โอ้โหทำให้คุณลุงวลาดิเมียร์ติด straight ไปเลยครับ เปอร์เซ็นต์กลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อ ศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม โอ้โห คุณแพทริกไม่มีโอกาสแซงแล้วครับที่ริเวอร์ คุณลุงจะทำยังไงครับตรงนี้ นี่ครับเลือกที่จะยิงต่อครับที่สี่ล้านห้าแสนครับผม โอ้โห ใหญ่อยู่พอสมควรนะตรงนี้ เป็นคุณแพทริกจะเลือก action ยังไงครับ top pair ก็ยังเป็น top pair อยู่เหมือนเดิมครับผม แต่ยิง pot ได้เนี่ยก็ต้อง strong อยู่พอสมควรครับตรงนี้ เป็นเพื่อนๆจะ call ไหมครับ แจ็คเก้าติด top pair มา ก็ยังนั่งคิดอยู่นานอยู่พอสมควรนะครับ เนื่องจากเป็นการ heads up กันครับ ชิปของคุณแพทริกเนี่ยมีถึง สิบหก ล้านนะ ของคุณวลาดิเมียร์เนี่ยมีถึง เก้า ล้านครับผม bet ออกมา สี่ล้านห้าเนี่ยทำให้ชิปเหลืออยู่ ห้าล้านเจ็ดนะครับ ตรงริเวอร์น่าจะต้อง all in นะครับ เลือกที่จะ call เข้าไปครับผม การที่ call ตรงนี้เนี่ยแปลว่าต้อง call ที่ริเวอร์ด้วยนะ คือ pot มัน commit แล้วครับ แล้วริเวอร์ตกออกมาเป็น เก้า ครับ โอ้โห ตัวนี้ตกออกมาให้โดนจริงๆเลยนะครับทำให้คุณแพทริกเนี่ยติดทิปไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นผลครับผม เพราะคุณลุงวลาดิเมียร์เนี่ยติด straight ไปแล้วนะ โอ้โห ตกเก้ามาให้โดนจริงๆครับตัวนี้ ต้องมาดูว่าคุณลุงวลาดิเมียร์เนี่ยจะได้ value เต็มหรือเปล่าครับ จากเก้าตัวนี้นะ นี่ครับ หลอกใช้ time bank ไปหนึ่งทีครับ เป็นเพื่อนๆจะเลือก all in เลยไหมครับ คือ stack ตรงนี้เนี่ยมันต่ำกว่า pot แล้วครับ คือใครได้ pot ตรงนี้ไปเนี่ยจะนำเลยนะครับ นี่ครับผมสุดท้ายเลือกที่จะประกาศออกมาว่า all in ครับ แล้วคุณแพทริก snap call ครับ โอ้โห โดนต่อเต็มๆครับ เหลือจะเชื่อนะริเวอร์ตัวร้ายจริงๆครับผม แต่สำหรับใครที่ชอบ hand มันๆอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอาไว้ด้วยครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า run good ครับ